สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับข้าวสวยกันอีกแล้วนะคะในช่อง Kingkarn 014 นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะทุกคนซึ่งเราจะมาทำคอนเทนต์วันเกิดกันนั่นเองนะคะ แบบวันเกิดจริงๆของเรานะคะ คือวันที่ 2 ธันวานะคะทุกคนแต่ว่า เราจะทำก่อนนะคะ แบบถ่ายรูปก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยไปลงวันที่ 2 นะคะ ก็เป็นการแบบจัดวันเกิดแบบล่วงหน้าเนาะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็คือสั่งเค้กเอาไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมารับเค้กกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน เราจ่ายมัดจำไว้แล้ว แล้วก็จะมาจ่ายที่เหลือแล้วก็เอาเค้กไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่ายตอนไอ้นี้เพราะว่าเราถ่ายรูปใบเสร็จเอาไว้ในเครื่องนี้นะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิดนะคะทุกคน เราก็คือมารับตอนเช้าเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าวน่าสวยมาก ตรงปกมาก โอ้ my god เฟรมมันแคบเนาะ เราต้องแบบถ่ายใกล้ๆอย่างนี้ แล้วก็ต้องถ่ายประมาณนี้ อันนี้มันพอง เอ้ยมันแบบอ่อนอะ ติดยังไง มีอันนี้ถือด้วย โอ๊ยเจ็บตีน มันต้องถ่ายเอียงเอียงอะเพราะว่า แสงมันเข้ามาแค่นี้อะ ทางตรงมันไม่มา นี่เค้กเรา เดี๋ยวแกะก่อน ค่ะทุกคนอันนี้นะคะแล้วก็ เซตฉากประมาณนี้นะคะ แล้วก็เค้ก นี่นะคะจะเป็นเค้กของเรานะคะทุกคน มันก็สวยมาก แบบไส้ข้างในนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ แบบครึ่งๆนะคะ เล็บที่เราให้เขาไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามงกุฎอะไรอาจจะไม่ตรงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ มันมีเลอะเลอะด้วยอ่ะ เพราะว่าแบบเลอะจากกล่องอ่ะ ตอนเปิดกล่องนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันแตกตรงนี้เราก็จะถือเห็นแค่นี้ น่ารักมากเลยสวยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปถ่าย insert กันนะคะ
Everyone, it's my birthday.
ทุกคนก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับ วันเกิดของข้าวสวยนะคะ คือเป็นการจัดล่วงหน้านะคะ มันยังไม่ถึงวันเกิดจริงๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้จะลงในวันเกิดจริง ๆ ของข้าวสวยนะคะ ก็ <coughs> มาอวยพรกันได้นะคะ ทุกคนแล้วก็รอดูรูปใน IG ได้เลย คือข้าวสวยแบบถ่ายรูปแบบกับฉากแค่นี้จริงๆ คือมันแค่นี้จริงๆเห็นปะแบบแคบสุดๆ แล้วลูกโป่งเลข6ก็แฟบนะคะ เลข1ก็คือตึงมาก แล้วก็เค้กแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของเรานะคะ ทุกคนใดๆ มีกิ๊บหัวใจก็ไม่ได้ติดนะ เพราะว่าแบบใส่มงกุฎอย่างนี้นะคะ เขามีเทียนมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ใช้เราแบบไปซื้อแบบนี้มามันสวยนะคะ มันแบบเพื่อมาคอนเทนต์นี้เลยเฉพาะนะคะ แล้วก็มีอันนี้ เออลืมถ่ายรูปแบบนี้ว่ะ เออเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ก็จบแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เป็นคลิปที่ไม่มีอะไรนะคะ ให้เห็นแบบเบื้องหลังการถ่ายรูปเฉยๆเนาะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ